สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตดาวเรืองที่บ้านเรานะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็คือช่วงนี้ก็ยังบานรับลมหนาวอยู่นะคะ เป็น อี พี สาม แล้วที่เราลงนะคะ ณ เวลานี้ผ่านมาอีกสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ ดาวเรืองที่บ้านเราก็ยังบานทยอยบาน สีเหลืองสดใส แล้วก็ดอกก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาว ลมก็แรง ดอกเขาใหญ่มาก แล้วก็ดอกก็จะหัก ก็คือถ้าเป็นดอกใหญ่เราก็ต้องรีบตัดเลยค่ะ ก็คือถึงวันพระเราก็จะตัดกำดอกไม้ถวายพระนะคะ แล้วก็ถ้าเยอะแบบนี้ละค่ะ ก็เราต้องแบ่งขายที่ตลาดด้วยอะค่ะ สีเหลืองสดใสเลยค่ะ อันนี้ระยะเวลาผ่านมาน่าจะสองเดือนแล้วนะคะ เขาก็ยังงามแล้วก็ทยอยออกดอกอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนเราก็ยังทยอยให้ปุ๋ยเขานะคะ ก็คือเราพรวนดินโคนต้นแล้วก็ใส่มูลวัวให้เขาค่ะ ใส่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ เป็นการช่วยบำรุงต้นเขาค่ะ ดาวเรืองนะคะ เป็นไม้ดอกที่คนไทยนิยมปลูกกันมากเลยค่ะ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีและปลูกได้ในทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยค่ะ ทำให้ดาวเรืองเนี้ยเป็นไม้ตัดดอกที่ทำรายได้ให้กับผู้ปลูกค่อนข้างสูง ส่วนในปัจจุบันเนี้ยการปลูกดอกดาวเรืองนอกจากปลูก นอกจากปลูกเพื่อตัดดอกขายแล้วนะคะ ยังนิยมปลูกในกระถางหรือถุงพลาสติกเพื่อใช้ประดับในการตกแต่งอาคารสถานที่ แล้วก็ปลูกเพื่อตัดดอกส่งโรงงานอาหารสัตว์ด้วยอะค่ะ ช่วงฤดูการปลูกดาวเรืองนะคะ ถ้าเป็นในช่วงฤดูร้อนก็จะพบปัญหาคือโรคและแมลงที่กำลังระบาดมาก มันก็จะส่งผลให้อ๋อต้นดาวเรืองเสียหาย แต่ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูหนาว ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ มีแต่ปัญหาเรื่องน้ำนะคะ ส่วนการเตรียมดิน เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าการเตรียมดินของเรานี่ก็คือจะเป็นการพรวนดินก่อนนะคะ แล้วก็หว่านเม็ดเพาะไว้ก่อนนะคะ เมื่อต้นเขาเจริญเติบโตแล้วเราค่อยมา นำมาลงแปลงปลูกนะคะ โดยแปลงที่เราปลูกเนี่ยเราก็จะผสมมูลวัวก่อนนะคะ คือแล้วก็ถ้าแบบเราปลูกไปหลายๆครั้ง เราก็จะนำปูนขาวมาโรยก่อนค่ะ แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้สักหนึ่งอาทิตย์ แล้วเรานำต้นกล้ามาลงปลูกค่ะ เราก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราชอบในการนำมาใส่จากกันถวายพระนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทางร้านขายดอกไม้ก็มาติดต่อที่บ้านเรา เพื่อให้ เราส่งดอกเขาไปขายด้วยอะค่ะ แล้วก็ส่วนสีของดอกดาวเรืองนะคะ เขาก็จะมีสีเหลืองกับออกสีส้ม แต่บ้านเราชอบเป็นสีเหลืองทองมากกว่าค่ะ การรดน้ำนะคะ บ้านเราจะรดช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ ก็คือมีสองช่วงเวลานะคะ แล้วก็ทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะทำฮอร์โมนไข่นะคะ มาฉีดพ่นให้เขานะคะ ก็คือฮอร์โมนไข่เราก็จะผสมไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ แล้ว เอ่อ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ ในการทำฮอร์โมนไข่ของเรา แล้วก็ผสมน้ำนะคะ ใช้เพื่อฉีดพ่นให้เขาเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ การใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นประโยชน์มากกับต้นดาวเรืองเลยนะคะ ช่วยให้เขามีกิ่งก้านที่แข็งแรง แล้วก็ออกดอกสม่ำเสมอเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ปลูกดาวเรืองนะคะ เอ่อ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ก็คือโคนต้นเขาก็เราจะบำรุงด้วยมูลวัวนะคะ แล้วก็ส่วนฉีดพ่นทางใบนะคะ เราจะใช้เป็นฮอร์โมนไข่ ฉีดพ่นให้เขานะคะ ซึ่งเราปลูกเนี่ยสองเดือนแล้วเขาก็ยังมีดอกออกมาสม่ำเสมอเลยค่ะ แล้วก็สีเหลืองสดใสดอกใหญ่ ต้นก็แข็งแรงด้วยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เราจะนำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ